ยินบ่อ้วน สิไปยังบ่ไปซะนี่ไปโอ้ยไล่ตีเขาหรอเห็นมั้ย ไปแม่ไป ไป ไปหัวดวนจินหัวดวนจิน ไปแม่ไปแม่เสียบหัวใส่เลยแม่ ลุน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 ไปลูกไป ไปไปบินบินบินลูกบิน บิน บินลูกบินบินลูกบิน โอ้ยเนาะ ผมบ่อ้วน ลุนมันบินอยู่นี่ สองกุกเหียกุก อ้างสุด ดาวเรื่อง รุ่นครับ ติดแล้วล่ะตัวหนึ่ง หวานเย็นอยู่ทางนี้ครับ หวานเย็นอยู่หัวคู่ อยู่หัวคู่นะครับซื้อต้นไม้น้อยๆครับ มันอยากหกจังหน่อยแต่ว่าถือเราตัวหนึ่งไหมถือเราตัวหนึ่ง แต่ว่า มันบ่ดินนะครับมันบ่ค่อยดินผมเลยบ่ไปเอา สิรอดาวเรื่องตัวนี้ครับ ค่าร่มดี แต่เลียใจเลย ไปแม่ลงมาต่ำเหรอแม่ อยากได้ครับ โอ้ยนกกระโตกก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 กโอ้ย เหลียใจเลย เห็นได้ยินปะ นกกระโตกกโตกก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  บัดเหียกนะโตโกกกโกกกกโอ้ยแต่เหลียใจเป็นตะไปเด้ครับ เป็นตะไปเป็นตะไปเป็นตะลุงเป็นยังไงก็ลุ้นนะตัวนั้นหลุดก็สร้างหิ้งแม่มันดอก หลุดก็หลุดหลด แต่ว่าตัวหลุดนั่นนกตัวอันถือเยอะนี่นกเสียงใหญ่ครับมีความอยู่ แต่ว่าผมอยากได้ดาวเรื่องตัวนี้ล่ะอยากได้ครับ นั่นได้ยินป่ะโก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  นั่นไปแล้ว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 โอ้ยขึ้นจับตั้งหัวไปเห็นบักถือ โอ้ยบักก็เห็นถือบักถือกันขึ้นซะเนาะเนาะ มึงอย่าดิ้นเด้อลูกเอ้ยบักลาบักลาบักคำ โอ้ลงแล้วลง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  ว่าตั้งแต่บักล่างบ่ดิ้นครับลงแท้ล่ะเพอมันอยู่ห่างอยู่ คือจักว่ากลัวๆนี่ล่ะกับหวานเย็นตัวมันถือขึ้น เป็นตะลงครับ เป็นตะลงขนาดแต่ว่าตัวอื่นกวนหลายวุ่นวันวันเนี่ย โอ้ย โดกโตโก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 โอ้ย ได้ยินบ่พี่น้อง ตะเลียใจแท้ โอ้ยโดดๆเห็นของดีเทื่อนึงสิได้บ่น้อเนาะ โอ้ยตัวหกโกกกตัวหกโกกกพะนะ ลงแท้ละ แต่ว่าที่ใส่เวลายันแต่บักข้างล่างดินก่อนน่ะบักข้างล่างสิอยู่ซื่อต้นไม้พุ่มๆไกลๆนะครับ อยู่ซื่อนะครับอยู่ตรงแต่ว่าอยู่ข้างโต๊ะพังเลยล่ะหม่องใส่นะครับ นี่ครับเสียงวันเย็นดึงกัน มันดิ้นแห้งทีนึงแล้วครับแต่ว่ามันก็มิดไป มันบ่ดิ้นอีกนะผมก็เลยบ่ไปเอาเพราะผมอยากได้บักดาวเรือง มันนะครับ ตัวถือแล้วหลุดก็แล้วแต่มันเถาะก็ถือว่าบุญมัน พอเอาไปผมก็เลี้ยงข้าวเดียวผมก็ปล่อยคือเก่า ผมจะได้ดาวเรืองนี่ครับรุ่นเอาดาวเรืองพี่น้อง โอ้ยนั่นๆๆขึ้นไปต้นนั้นแล้ว เนี่ยครับบอกว่าเย็นอยู่ใต้ต้นนั่นแหละ พอมันบ่มีห่มใส่นะครับบ่มีห่มใส่มันระยะบ่ได้นะครับ มันก็เลยได้ใส่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันสูงมันก็สิดึงยากจังหน่อย โอ้ บ้ามันมีปีกก็ดอกพี่น้อง บิน ไนขึ้นเทิงแท้ลงมาล่างโอ้ยขึ้นไปตีตัวบนพี่น้อง โอ้ย เดียใจแท้น้อเดียใจแท้น้อ ดึงหวานเย็นดึงโอ้หวานเย็นเถอะกู้ตะกู้ก็กู้ บ้า มันบินขึ้นไปได้มันก็บินลงมาได้กันหรอวะ ว่าแต่ตัวนั้นบ่บินคันบ่มีตัวถือขึ้นผมว่าปานนี้มันลงแล้ว มันก็สิเห็นอยู่แหละแต่ว่ามันต้องสิลืมให้บ่ลืมให้แต่ละพี่น้อง <laughs> โอ้ม่วนม่วนม่วนพี่น้องม่วน โอ้ ใกล้สิชั่วโมงแล้วครับที่มานี่แต่ว่าคันกะว่าฮอดชั่วโมงผมก็สิพอ ตัดนะครับ โอ้ยเอา เท่านี้ก่อนพี่น้อง รุ่นต่อกันมันขึ้นไปสูงแล้วล่ะ มันสิลงบ่คันลงเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกทีหนึงพี่น้อง โอ้ยบ่คือแล้วเด้อพี่น้อง ตัวถือมันเริ่มดิ้นแล้วครับ บ่คือดอกนั่นๆๆบินมันตัวถือมันเริ่มดิ้นไหมครับมันบ่กล้าลง โกโกโกได้ยินบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่พี่น้อง โอ้ยมันต้องบ่ลง ตัวถือมันเริ่มดิ้นแล้วครับนั่นพุ่มไม้ติงเบิ่บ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 โอ้ยน้อง แต่ว่ามันเป็นตะลงอยู่ดิพี่น้องหัวย้อนแต่เสียแต่เสียอยู่อยากลงอยู่ เอาความสามารถของหวานเย็นครับรอลุ้นอีกน้อยนึง หันบ่คืออีหลีก็เดี๋ยวไปเอาออกเพราะว่าตัวนั้นมันห้อยงาไม้นะย่านมันขาเจ็บหาปล่อยไปได้หากินบ่ได้ ลงไปแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องพี่น้องไปแล้วไปแล้วบักดาวเรื่องเขาแล้วครับบักดาวเรื่องเขาแล้วกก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 เลยแต่ว่าปัญหาคือขึ้น มันมีสองหัวหัวอยู่หัวเราฟังครับคันมันไปทางคุณมันสิถือไห้เด้อบัดนี้เด้อ สู้สู้หวานเย็นสู้ลูก ผมบ่รู้ว่าตัวว่างหันถือขึ้นฟังใดซำเด้อบัดนี้ ใส่ขึ้นสองหัวครับหัวละ15หลัก โอ้ตีเหรอ ตีก็หวานเย็นแล้วครับ โอ้ยได้บ่เนาะ แต่ว่าคิดว่าขึ้นฟังหัวฟังนี่ล่ะหายไป ขึ้นฟังคู่ฟังพุ่นคิดว่าสิยังอยู่ครับ ก็ต้องลุ้นแล้วครับพี่น้องว่าขึ้นฟังไหนหายฟังไหนยังหรือว่าล่มไปทั้งสองฟังแล้ว ถึกตีฟรีนั่นแหละครับ ยังคู่กกกกกกกคือพี่น้องเอ้ยตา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 ย ลงในป่าทั้งใส่นะครับยางบูปลาของมาเลย ตีลูกหวานเย็น โอ้ยยันถึงตะแบตเหมือดพอโออันโทรศัพท์ ไอ้เหมือดช็อตก่อนน่ะเด้อครับเพราะว่ามันชั่วโมงประมาณชั่วโมงนี่แหละครับคิดว่า50-50อะครับเหมือดกับบ่เหมือดนี่ แต่ว่าดาวเรืองครับตัวนี้ดาวเรืองขันถึงนะครับตัวที่สองนี่ แพ็คคูโอ้ยตี โอ้ยโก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 พี่น้องเลย ยังขึ้นให้ถือปะน้อ โอ้ยญาติบ่ยังจะคืนอยู่เด้อ คืออย่างวนได้งามแท้ ขึ้นชี้หลังติ บ่แม่น หวานเย็นคู่ แกฟงออก รุ่นพี่น้องรุ่น เหลือคืนยังหน่อยก็5-6หลักก็แล้วมันต้องมีโอกาสย่างไปถึงแล้วพี่น้อง <laughs> แต้ม50มันถึกแล้วครับ รุ่นบักดาวเรืองสิให้เป็นแต้ม51ครับแต่ว่าคืนจักสิยังหรือบ่ยังครับ <laughs> คือมันคืนหมุนเหมือนแล้วก็บ่รู้ มิดแล้วพี่น้อง มิดแล้ว มิดแล้ว ผมบ่เห็นบินเห็นหยัง แต่ว่ามิดแล้ว ย่างไปเบิ่งบ่พี่น้อง บ่ถืกกะซ่างหัวมันเนาะ อ๋อ เดี๋ยวผมเตรียมตัวย่างไปเบิ่งโลด น่าสิถืกคืนล่ะ คันหวานเย็นบ่คู่จั่งซี้ นกป่าก็บ่คู่แหม ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว บักดาวเรืองพี่น้อง ดาวเรืองถืกแล้วพี่น้อง ดาวเรืองถืกแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ดาวเรืองถืกแล้วครับ พุ้นครับดาวเรือง นี่ครับตัวแรกที่ถืกครับ อยู่กกไม้นี่ครับ นี่ตัวแรกเนาะครับเนาะ นี่ตัวแรก นี่หวานเย็นนะครับเนาะ บักดาวเรืองถืกแล้วครับ โอ้ เป็นยังบุญ ยังบุญ ได้ของดีแล้วพี่น้อง ได้ของดีแล้ว <coughs> ฮึบ ฮึบ ถืกนิ้วพี่น้อง ถืกนิ้วครับ สองกุกเหียกกุกคู่อ่างสุดครับ ดาวเรือง โอ้ คือ ได้แล้วพี่น้อง ดาวเรืองได้แล้ว ดาวเรืองครับตัวนี้ สองกุกเหียกกุกคู่อ่างสุดเลย ดาวเรืองแต้มที่ 51 ครับ พุ้นแต้มที่ 50 นี่แต้ม 50 พี่น้อง มุนอุ้ยปุ้ยเลย ผมขออนุญาตปลดนะครับก่อนนะครับ ปลดได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครับผม หวานเย็นแต้มที่ 50 กับ 51 พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว ย่อภาพก่อน ครับ หวานเย็นแต้ม 50 กับ 51 ครับ ตัวถืกตอดอยู่นั่นเสียงใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวอยู่บนนี่เป็นดาวเรืองครับ สองกุกเหียกกุกคู่อ่างสุดครับ สุดยอดตามนั้นครับ หวานเย็นแต้มที่ 51 50 51 ครับผม